เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ผมจะบอกว่ามันโดนมาใช้ในด้านอุตสาหกรรมวิดีโอเกมมากที่สุด และใช้มาก่อนวงการอื่นๆก็ว่าได้ ซึ่งจะว่าไปเหล่าเพื่อนๆที่อยู่ในวงการวิดีโอเกมนั้น ก็มีความใกล้ชิดกับระบบที่เรียกว่า เอ ไอ กันมานานนม แต่ก็น่าจะคุ้นเคยกับคำเรียกที่เรียกกันว่าเล่นกับคอมซะมากกว่าคำพูดเล่นกับ เอ ไอ ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการใช้ตัวระบบ เอ ไอ ในการป้อนคำสั่งอัตโนมัติ ในการช่วยต่อสู้แบบเกมยุคเก่า แต่ในบางครั้ง เอ ไอ มันก็อยู่เหนือการควบคุมนะครับ ก็เรียกว่าเล่นล่อใช้ตัวมานาหรือ เอ็ม พี ไปแบบสมดหลอดอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ตัวคู่ต่อสู้นั้นก็ไม่ได้เก่งกาจสักเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะครับ หรือใครที่ไม่ชอบเล่นเกมแนวภาษา หรือเกม อาร์ พี จี ในยุคก่อน จะบอกว่าไม่คุ้นเคยเลยก็คงจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะเกมทุกเกมที่คุณเล่นในวัยเด็กเหล่านี้ ตัวบอสต่างๆ หรือลูกสมุนกระจอกกระจอกที่เจอตามลายทางนั้น มันก็คือ เอ ไอ ที่ได้มาอยู่ในรูปแบบของเครื่องเล่นเกมคอมพิวเตอร์คอนโซล ที่ได้มีการโปรแกรมมาจากทางผู้สร้าง ว่าถ้าหากเจอผู้เล่นที่ใช้การบังคับหรือการ control มาแบบลักษณะอย่างนี้ ก็จงตอบโต้หรือหลบหลีกให้ได้ แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอด มนุษย์อย่างเราก็สามารถที่จะพิชิต เอ ไอ ที่มีความยากหรือเก่งกาจได้กันอยู่เสมอ และมันจึงบอกได้เต็มปากว่าเหล่าเกมเมอร์นั้นใกล้ชิดกับ เอ ไอ มาตั้งแต่ในยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ ก่อนที่ เอ ไอ จะถูกปรับมาใช้อย่างแพร่หลาย กับในตัวข้อมูลด้านข่าวสาร หรือการสร้างผลงานออกมาตามเหล่าที่มนุษย์ต้องการในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆจะถามผมว่าผมได้ใช้ เอ ไอ บ้างแล้วหรือยัง มีเหรอจะไม่พลาด ส่วนตัวผมเองนั้นก็ได้ทดลองศึกษาการใช้ เอ ไอ ให้มาเป็นคนอ่านสคริปต์มาหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้นำมาเผยแพร่ให้ทางเพื่อนๆได้รับชมกัน ก็เรียกว่าใช้ทางหลังบ้านให้คุ้นชินมากกว่านี้ก่อน ถ้าหากวันใดที่ผมเจ็บป่วยหรือเจ็บคอขึ้นมาอย่างรุนแรงหรือแม้อยู่ในตัวสถานที่ที่ไม่สามารถใช้เสียงได้
見た目ロボットとしてメカメカしい感じであるの。
ก็อาจจะมีตัวพิธีกรสาวสวยมาช่วยอ่านข่าวให้เพื่อนๆ ในช่อง aconztv ได้ฟังแบบนี้
ตลาดเกมคอนโซลในประเทศไทย ใครคือเบอร์หนึ่ง
กับในอนาคตอันใกล้ หรือแม้ตัวเกม Next Gen ใหม่ๆ ที่กำลังจะออกมาวาดลวดลาย ให้เพื่อนๆเล่นกันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า อย่างตัวเกม Street Fighter ภาคที่ หก ที่จะบอกเพื่อนๆว่าการเล่นเกม Fighting แนวประเภทนี้ ด้วยการใส่คำสั่งการออกท่วงท่าปุ่มกด หากคุณเป็นมือใหม่ เพิ่งจับตัวเกมนี้มาเล่นครั้งแรก หรือนานๆจะเล่นสักครั้ง ก็คงจะโดนเหล่าเซียน กดปุ่มคอมโบ ปล่อยพลังกันแบบอ้าปากค้าง จนพานไม่อยากเล่นไปเลยก็ได้ ใช่ไหมล่ะครับ แต่ทางค่ายแคปคอมเองก็ใส่คำสั่งมาให้เหล่ามือใหม่ ที่จะได้กลายเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเหล่าเซียนๆภายในบ้านหรือในหมู่เพื่อนฝูงของท่าน ที่ต่อไปนี้พวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะไม่สามารถที่จะชนะได้อย่างง่ายดายเหมือนครั้งก่อนๆกับตัวระบบคำสั่ง เอ ไอ ที่เรียกว่า Dynamic Control เพียงแค่ทำการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว ทางระบบ เอ ไอ จะเลือกการกระทำบางอย่างนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวสถานการณ์ในขณะที่เพื่อนๆเล่นอยู่ จนบางครั้งก็อาจจะทำให้คู่แข่งของคุณ อาจโดนคอมโบชุดใหญ่เข้าได้เช่นกัน แถมไม่ต้องกดให้เมื่อยมือ เพราะมันได้ใช้การกดปุ่มเพียงแค่ปุ่มเดียว แถมทั้งมันยังฉลาดถึงการดูตำแหน่งของผู้เล่นด้วยนะครับ ว่าอยู่ในพื้นที่ใดควรจะใช้ท่วงท่าใด ดูๆไปก็ค่อนข้างจะเป็นตัวช่วยเสริม ที่ยอดเยี่ยมกับการเล่นในหมู่เพื่อนฝูงและครอบครัวสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ตัวระบบ Dynamic Control นั้น มันก็จะเหมือนมีการปรับความฉลาดและการช่วยเล่น ได้ถึงขนาดในการแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นฝ่ายตั้งรับ ก็สามารถโต้กลับได้ มันจึงทำให้คุณดูเป็นผู้เล่นระดับโปรได้เช่นกัน ดังนั้นเหล่ามือใหม่จะบอกว่าเล่นเกม Street Fighter ภาคที่ หก นี้ ไม่สนุกก็คงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเจ้าคำสั่ง เอ ไอ แบบ Dynamic Control ที่ช่วยทำให้ฝีมือของท่าน เทพขึ้นเพียงแค่ชั่วพริบตา แต่ตัวคำสั่งตัวช่วยนี้จะโดนปิดในการเล่นแบบออนไลน์ ไม่ให้ใช้ได้นะครับ ดังนั้นมันจึงใช้ได้แต่ในโหมดออฟไลน์ ซึ่งถ้าหากเปิดใช้เล่นแข่งออนไลน์ได้ มันก็คงจะวุ่นน่าดู และนี่ก็เป็นโลกของ เอ ไอ ที่มันพร้อมจะเข้ามาทำให้การใช้ชีวิต หรือแม้จะเป็นการมอบความบันเทิงให้กับมนุษย์ โดยการใช้งานได้จริงๆ ที่เวอร์วัง เหมือนในตัวภาพยนตร์อีกต่อไปแล้ว เพราะในขนาดวงการอุตสาหกรรมที่ใช้ เอ ไอ มากที่สุด อย่างวงการวิดีโอเกม ยังปรับตัวด้วยการนำเสนอการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย แถมยังมีความฉลาดมากขึ้นอีก อย่างตัวเกม Street Fighter ภาคที่ หก ที่มันจะวางจำหน่ายกันทั่วโลก ในวันที่ สอง มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้ว และเพื่อนๆนะครับ มีประสบการณ์ดีๆอะไร กับการใช้ เอ ไอ ในโลกทุกวันนี้ ก็นำมาแชร์กันได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นในวงการวิดีโอเกมก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
受け入れるのだ。報いを。